Everyday Cat Hotel โรงแรมแมวบริการรับฝากแมว เว็บไซต์นี้มีดียังไง ไปดูกัน แน่นอนนะครับว่าเว็บไซต์ที่จะดูดีนะครับ ก็ควรที่จะต้องเป็นเว็บไซต์ที่ดีไซน์ใหม่เพื่อให้ไม่ซ้ำใคร และแสดงตัวตนของแบรนด์แบรนด์นั้น หรือธุรกิจนั้นออกมาได้ชัดเจนครับ TumWebSME ของเราเลยทำเว็บออกมาเพื่อดึงดูดความน่าสนใจของ Everyday Cat Hotel ให้ได้มากที่สุด สีของเว็บไซต์นะครับก็ต้องเป็นสี CI ของแบรนด์ แต่ต้องดูให้สบายตา เนื้อหาก็ต้องไม่รก การจัดแอนิเมชันก็ต้องมีลูกเล่น เล่า story หรือบอกตัวตนของโรงแรมแมวให้ชัดเจน แสดงภาพจริงให้น่าเชื่อถือ และรวมเรื่องราวความประทับใจของลูกค้าที่ฝากแมวไว้ที่นี่ และเป้าหมายของเว็บไซต์โรงแรมนอกจากเล่าเรื่องราว ก็คือต้องสามารถจองที่พักได้นั่นเองครับ แล้วก็ใส่หน้าเช็คห้องพัก และจองได้อย่างง่าย มีน้องแมว CTA หรือ Call to Action เป็นจุดที่ทำให้คนสามารถติดต่อ Everyday Cat Hotel นี้ได้อยู่ตลอด และนี่แหละครับคือผลงานโรงแรมแมวจาก TumWebSME ที่ดีไซน์ใหม่ เพื่อให้ธุรกิจไปได้ไกลขึ้นครับ